สายเที่ยวต้องมีเวลาไปไหนต้องมีเต็นท์ เต็นท์แบบอัตโนมัติสะดวกง่ายเวลาเปิด Basree จะเปิดให้ดูว่าเปิดใช้งานยังไง มีกระเป๋าและด้านในมีเต็นท์เวลาเปิดเราก็กางออก สะดวกง่ายมากแค่เปิดกางให้หมดสายแคมป์ต้องมีนะแบบนี้สะดวกมากนะครับ เวลาไปเที่ยว เมื่อก่อนผมใช้แบบประกอบเองอาจจะช้าตอนนี้มีแบบยกขึ้นมาแบบนี้ง่าย ๆ เลยแค่ไม่กี่นาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำคนไม่เคยใช้ก็เปิดดูคลิปนี้เปิดได้เลยนะครับ แค่เปิดจากกระเป๋าแล้วก็กางแล้วก็ยกขึ้นเต็นท์นี้มี สอง ประตู อยู่ที่เราว่าชอบแบบไหนชอบประตูหนึ่งประตูสองเต็นท์นี้สามารถกันน้ำกันฝนได้เลยนะครับ เวลาไปเที่ยวฝนตกมาไม่ต้องกลัว ตอนนี้ผมกำลังเปิดดูด้านในว่าเป็นยังไง เต็นท์นี้สามารถนอนได้สองคนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบสี่คนหรือสองคน ผมจะลองเข้าไปนอนว่าเป็นยังไง นอนได้กี่คน เต็นท์นี้สำหรับสองคนนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอประมาณ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบนอนได้กี่คน ผมชอบแบบนี้พอประมาณนะครับ เนื้อผ้าดีกันน้ำกันฝน ไม่ร้อนมาก ผมมีสองประตู ถ้าร้อนก็เปิดอีกประตูหนึ่ง เวลาเก็บก็เก็บง่ายก็แค่กดตามนี้ได้เลย สามารถทำตามได้เลยนะครับ เก็บง่ายมาก ไม่ยากทำตามดูคลิปทำตามได้เลย ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลย